เฮ้ยวันนี้เราสามคนพี่น้องตัวเล็กมาทำอะไรกันที่นี่เนาะอ๋อนี่ไง
มาเที่ยว
นี่ไงในกล่องอะเราต้องเก็บสะสมทำ quest ของเอาใส่ในกล่อง อย่างกล่องนี้ใช่ป่ะเราต้องหาของสีเหลืองกับสีเขียวให้เต็มกล่อง แล้วก็เต็ม stack โอ้โหยากนะเนี่ย <laughs> อันนี้สีแดงหรือสีส้ม แต่อันนี้สีฟ้า
หนูรู้เลยอะไรสีฟ้าสีน้ำเงินน้ำ ตัดถังแล้วใส่ลงไป
เอาน้ำยังไงโอ้โหยาก ยากเลยอ่ะงั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านี่เลยฉันหาสีเขียวเจอแล้วนี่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 ได้
ทับถังไง
แบ่งๆกันหาใช่ไหม
เขียว ช่วยกันอันนี้เราต้องร่วมมือร่วมใจกันหา ให้เต็มกล่องห้ามซ้ำกันนะ
อือฮึ
เฮิบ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 นี่ได้ยามาแล้ว
ด้านหน้ามีหมู่บ้าน NPC
ไหน ไหน
นู่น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 
ไหนอะ ไหนวะ ไหนคือ NPC หมู่บ้าน ไหน
ทางนี้ ฮัลโหล
ไหน ไหนไหน
ทางแน่ อยู่เด้
ไหน
ด้านหลัง
ไหน
นู่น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 
โอ้ อุ้ยเจอแล้วไปกันเถอะไปหาของกันเถอะเร็วทุกคน
นู่น
เร็วมุ่งหน้ามุ่งหน้าไปหมู่บ้าน NPC เฮ้ยมันต้องมีของเยอะแน่ๆเลยหาของให้เต็มกล่อง เร็วเข้าเร็วเข้าจะถึงแล้ว อะไรได้ยังไงดีไง
ไปฆ่าแกะ
โอ้โห
ฉันต้องฆ่าแกะ
แกะสีขาวสีขาวไม่มี
เพื่อเอาขนแกะ เอาไปย้อมสีไง
อ๋อเออใช่ใช่ช่วยกันนะ โอเคถึงหมู่บ้านแล้วบ้านไม่มีอะไรเลย โอ้โห เฮ้ยมีสีส้มมีสีส้มอยู่ ใช่ ไม้สีส้มเต็มเลยนี่ ใช่ เอาไม้สีส้มกันได้แล้วสีส้มสีส้ม ทุกคนช่วยกันไปหาหน้าเร็วเข้าเลยนะจะเจอไม้สีส้มแล้วฉันจะทำลายบ้านเขา ช่วยกันช่วยกัน เฮ้ยทุบทุบ
ไม้ส้มก็ไบโอมที่เราอยู่ไง
ใช่
ใช่
ช่วยกันทุบกันเลยได้แล้วได้แล้วโอ้โห เยอะเลยเยอะเลยเยอะเยอะโอ้โหเพียบเลย โอเคโอเคโอเค ได้ไม้มาเพียบเลยกลับก่อนกลับก่อน จุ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  ได้ไม้ได้ไม้มา
ไม่ ตัวเราเล็กแต่ทำไมมุมมันไม่เล็กเท่าตัวนะไม่เข้าใจเลย
น่าเด เอ้ย
มุมมันตัวเล็กนะ แต่ทำไมตัวไม่เล็กวะงง
น่าเดดิ สีเขียวดิเอาได้แล้ว อันนี้เอาไปเหลืองก่อนโอเคแล้วก็เดี๋ยวเอาดอกไม้แปะแดง โอเคได้แล้วได้แล้วหาต่อเอาแล
อื้ม
วถึงแล้วแคคตัสกระบองเพชรน่ะ
สี
โอเคตัดให้เยอะๆ
สีฟ้ามันมีแต่ลาพีสแล้วก็ขนแกะ โอ้นู่นไง
ฟ้า น้ำเงินโอ้ยยากเกินไปอะเนี่ยโอ้โห ต้องได้ดิต้องได้เราต้องทำให้ได้ มาแล้ว
ย้อมขนแกะ
โป๊ะ โป๊ะ ได้แล้วสีเขียวอีกอันหนึ่งโอ้โห เอ้ยนี่ไงดอกไม้เหลืองดอกไม้เหลืองก็เอามาได้เหลือง ฮึบฮึบ
เรากำลังฆ่าหันศพแกะ
ทำไมโหดร้ายขนาดนี้นะ
เอาขนแกะไง
หมึกหมึกหมึก หมึกหมึกหมึกสีดำจริงด้วยอะไรเลยนะ
หมึกสีดำไม่ใช่หรอ กำลังวิ่ง4x100ไปหา
เฮ้ยเจอแล้วเจอแคคตัสอีกแล้วเอาแคคตัสมาเยอะๆแคคตัส จะบองเพชรโอ้โห
แกะมันนี่เจ้าแกะ
อุ๊ยเจอหมู่บ้านอีกแล้วหมู่บ้านทะเลทราย โอ้โห
เออลืมไปไม่มีขนแกะที่ตัดขนแกะนี่หว่า
ทุกคนช่วยกันนะช่วยกันนะทุกคนต้องช่วยกันนะเจอหมู่บ้านทะเลทรายแล้วทุกคน ฮึบฮึบอันนี้สีเหลืองได้เนี่ย ได้ไหมได้ข้าวสีเหลืองได้ขโมยข้าวชาวบ้านมาเร็ว
ทำไมเป็นคนแบบนี้
เราต้องเป็นคนแบบนี้แหละถ้าเราเป็นคนดีเราอยู่ไม่
เอ้ย
<chuckles>
ได้หรอก
เนื้อแกะนะเป็นสีแดงไหม นับแหละ
ได้ได้นะ เฮ้ยอันนี้ต้องเหี่ยว
อ่านศพมันแบบ
ไหนดูสิ ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย
เฮ้ยแกะไม่รักดี
เฮ้ยมีกล่องอีกแล้วโอ้โห เฮ้ยมีเพชรมาอันนึงแอปเปิลก็สีแดงได้โอ้ โอเค เฮ้ยได้เหล็กมาด้วย
เอาเลย
เฮ้ยได้เหล็กได้เหล็กโอเคได้เหล็กมาด้วย ว้าวสุดยอดไปเลย
สีฟ้าก็ diamond ก็ไอ้นี่ไง
ในนั้นไม่มี
รับนะ
สีฟ้า
อะไรใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีอะไรเยอะโอเค ไหนดูสิ ไม่มีเละโอ้โห ห่วยมืดตื้อๆแล้วมืดเลยโอ้โห
อย่าดีกว่า อย่าดีกว่าเลยนะ
โอ้โหชาวบ้านโดนกัดกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วต่อหน้าต่อตาเลย โอ้โหนั่นไงออกมาแล้วไม่นะกลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว โอ้โหมองหน้าด้วย
โอ้โห
โอ้ยทำ
โอ้
ไปกันเถอะ
ไงดี ไง
โอ้
วิ่งฝ่าอุปสรรค
ดีวะเนี่ย โอ้โหน่ากลัวนะเนี่ยน่ากลัวนะเนี่ย
ออกไป
โอ้คิปเปอร์
โอ้โอ้ย
เราต้องวิ่งฝ่านี้ไปให้ได้
โอ้โห
โอ้ย <chuckles>
ที่นี่มันน่ากลัวเหลือเกินเข้าบ้านไหนดีอย่าตามฉันมา
เออ skeleton ฆ่าตุย
อ้าวโดนมีคนตุยไปแล้วคนหนึ่ง
โอ้ไม่นะ รีบตุยเหลือเกินนะ
เฮ้ยฉันหลบอยู่ตรงนี้นี่แหละโอ้ยน่ากลัวนะเนี่ยหมู่บ้าน ABC บ้าอะไรกันนะเนี่ยโอ้ยร้อน อะไรอะไรไปหาของมาแล้วอาจจะแล้วโอเคไปหากันต่อเถอะทุกคน
ต้องมีสักวัน
ครบแล้วค่อยเอามาใส่
ผมได้อย่าเลิกนะคะ
สีขาวที่น่าจะเป็น ทรายก็ได้มั้งได้ไหมนะ
กระจกมีสีขาว
แต่สีขาวกระจกมันใสๆนะ ทรายแหละ
มันมีขอบขาวไง
ทรายได้ กระจกได้กระจกทำยากอะจิ
เผาเอง
ได้จัดการให้เลยเฟรมน้อย โอเคอุ้ยอันนี้เกิน
อี
ไม่ใช่ ได้แล้ว31แล้ว 32 34สีขาวสีขาว อยากหาพีระมิดเลยนะเนี่ย ไม่
เราเดินออกตามหาชูการ์เคนจนเกือบจะหลงบ้านแต่ดีนะยังไม่หลง
<laughs> เก่งมาก โอเคได้มาแล้วสีขาวไปเก็บกัน <laughs> เจาะเป็นทาง
ถ้าสมมุติเราหลงล่ะ
หลงก็ฆ่าตัวตายมาเกิดใหม่ไง perfect ก็ perfect
เป็นการตายที่ดี
อะดรีมากเลยนะเนี่ย
มันดีงามมากเลยค่ะ
จริงๆเนื้อซอมบี้ก็ได้เนื้อหมูอะไรอย่างเงี้ยได้หมดสีขาว
มันอมชมพูไม่ใช่เหรอ
มันก็แดงๆอยู่นะ ใช่ได้แหละไปหาต่อก่อน ช่วยกันนะทุกคนนะเฮ้ยเจอแดงเจอดอกแดง
ร่วมด้วยช่วยกัน
ใช่เจอดอกแดงเจอดอกแดงคราวนี้จะหาดอกแดงให้เจอเยอะๆมีคนขุดดิ่งแล้วก็จะดิ่งไปตุยแล้วกระจกสีขาวใช่ไหมกระจกอะสีขาว
ทำบุญสร้างวัด Yes sir.
อ๋อ อ่ะแล้วก็อะไรอีก กอหญ้า นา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  นี่สี
เหล็กยังไม่
หินได
แดง
เจอเลย
หินไดออริไนต์อ่ะ
<chuckles> เหล็กยังไม่เจอเลย
โอเคนี่แดง
โอ้ ฉันขุด
อันนี้ส้มเอ้ยเดี๋ยวนะ ส้มใช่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  ต่อไปก็จะโอ้
ไม่ก็เธอขุดหิน
รู้เละรู้เละใบไม้ไง โอ้โห
รอแร่เหล็กก่อนใจเย็น
เดี๋ยวไปเอาใบไม้ก่อนเลย นี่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 สีเขียวๆได้แล้ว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 เพียบเลยเนี่ย เขียวอันนี้คืออะไรอาเคเซียอาเคเซียได้แล้วอู้อันนี้แสดงว่าเกิน โอ้ยมืดแล้ว โอ้ยมืดแล้วเนี่ย โอ้ยเข้าไปอยู่หมู่บ้านไหนๆก่อนดีไหมเนี่ย นี่คือกล่องอะไรกล่องโง่ๆโอ้โหมืดตื้อๆโอ้ยเข้าไปอยู่หมู่บ้านก่อนแล้วทางนู้นละกันไปแล้วไปแล้วอยู่หมู่บ้านแล้วอยู่ไม่ได้แล้วตรงนี้เนี่ยโอ้โหขออยู่ด้วย
อะ เออ
อ่ะอยู่ด้วยนะพวกเธออยู่ด้วยโอ้โหอยู่ไม่ได้แล้วเป็นรูเชีย <laughs> ยังไงวะเนี่ยโอ๊ย โอ้ยมีคนยิงธนูใส่ โอ๊ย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 อยู่ด้วย เอออยู่ด้วยโอ้โห น่ากลัวเหลือเกินอันละ
ดูดิ
ได้ทำการหาจัดหาฮาร์ดแวร์โอเคเดี๋ยวเอาของมาเก็บก่อนสีแดงมีอะไรอีกอันนี้สีเขียวสีเขียวอยู่ดีสีเขียว อันนี้ไม้โอ๊กอันนี้ไม้อาเคเซียไม้ใบโอ๊กใบสนแล้วก็นี่ สีขาวไหนสีขาวสีขาว โอเคสีขาว อันนี้ขาวหรือเหลืองวะเนี่ยให้ตีสักขาวเพราะว่าขาวมันหายากแล้วขุดดิ่งดีไหมเนี่ยอยากจะดิ่งบ้างเลยนะเนี่ย
ปักคุณ
อยากจะดิ่งเหลือเกิน
ดิ่งเลยค่ะดิฉันแนะนำค่ะ
อยากจะหา redstone เหลือเกินเดี๋ยวขออนุญาตมานะเดี๋ยวมาก่อน
ป้าบอก
มันมีคนเบ
โอเคได้แล้วได้แล้ว
ใครทำอะไรที่ไหนฉันเห็นนะฉันเห็นหมด
เธอนั่นแหละฉันเห็นตัวเธอเดินผ่านฉันไปน่ะ
ฉันบอกเลย อีคิดไปเองค่ะ
ใครเห็นแต่ฉันไม่เห็นนะอะไรนะ <chuckles>
ไหนดูซิ ไหนดูซิ
ได้46อันแล้ว
เก่งมาก
อ๋อโอ้ยตก
ไอ้นี่ได้ยังอ่ะไอ้ sugar cane อ่ะ
ครบแล้วค่ะ
อ้อย ครบแล้วเนาะโอเคฮะ ครบแล้วนะฮะครบแล้วนะฮะณจุดนี้ ณจุดนี้เนี่ยคุณจิตดีทั้งหลายฉันเจอกับดอกไม้สีขาวที่สวยงามฉันต้องการจะตีมันกลับไป อย่างเยอะแยะเลยแต่ว่าไม่รู้มันจะมีเยอะไหมตอนนี้อยากจะหา biome ที่มันเป็น biome ดอกไม้ซะเหลือเกินนะคะเพื่อนๆทุกคน มันไม่มีเลย
Flower
biome flower เนี่ยถ้ามี
Flower
biome flower คือโหง่ายเลยสบายขึ้นเยอะ โอ้โห biome flower อุ้ยไม่มีเลยอ่ะอีดอกนี้ก็หาไปแล้วอ่ะไงดีวะ เฮ้ย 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 ยังไงล่ะนี่แกะเพียบเลยแกะ
เออคุณพี่คะตอนนี้ที่ขุดของดิฉันพังไปแล้วค่ะดิฉันควรทำอย่างไรดีคะ
ควรสร้างขึ้นมาค่ะนะคะครับนะคะครับนะคะครับ
เออ ประเด็นคือดิฉันไม่ได้พกโต๊ะคราฟมาด้วยและไม้ในตัวมีอยู่ก้อนเดียวค่ะ
ดีใจด้วยค่ะตายกลับบ้านค่ะตายกลับบ้านแล้วจะเจอโต๊ะครับนะคะเราต้องขุดดิ่งลงไปใหม่อีกสักรอบหนึ่งนะคะ
เออชีวิตรันทดเหลือเกินค่ะ
โอ้โห
ตีค่ะ
โอ้โห เผาอะไรกันขนาดนั้นคะอ๋อเผาสีย้อมนะคะโอเค ใครมีขนแกะนะคะใส่กล่องมาให้ด้วยนะคะเพราะตอนนี้ฉันมี46อันนะคะขนแกะขาวเอามาใส่เพิ่มให้มันเต็มกล่องให้นิดนึงค่ะ นะคะ
ดิฉันรู้นะคะว่าคุณเอามาจากไหนนะดิฉันรู้นะคะ
ฉันไปตัดมานะคะเอ้ยนี่ไงสีเหลืองที่ฉันไปไกลแสนไกลในพื้นที่ที่ไกลลิบลิ่วเลยนะคะ แล้วก็ได้อันนี้มาสี
เออ
ใครมีดอกสีเหลืองให้ดิฉันได้นะคะ
เขียว เสียใจด้วยค่ะฉันเจอแต่ดอกขาวค่ะ ดอกขาว ดอกเหลืองไม่มีแล้วค่ะดอกเหลืองต้องไปขุดเอาแล้วค่ะ
แย่
ขุดเอานะคะฉันขอตัวไปก่อนนะคะฉันจะไปที่ไกลแสนไกลเพราะว่าน่าจะอีกอุ้ยอันนี้สีขาวได้ไหมเนี่ยอันนี้ขาวหรือเหลือง
อืมล้น
อันนี้น่าจะขาวขอไปขาวทางขาวแล้วกันเพราะเหลืองน่าจะหาง่ายกว่าขาว
เออ เออว่าแต่มี sugar cane เศษเหลือไหมคะใครพกมาหรือเปล่า
ไม่ มี อยากจะบอกกับคนที่ดูอยู่ทุกคนด้วยนะตอนแรกเดี๋ยวเราก็จะเป็นกล่องใหญ่นะคะแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเรากล่องใหญ่
เศษ
เรารู้สึกว่าตอนนี้เสียงมันกระตุกซะเหลือเกิน
ไม่น่าไหว
<chuckles>
ขอเป็นกล่องเล็กนะคะมันจะได้แบบนะไม่จะได้ไปเสียเวลานิดนึงนะขอเป็นกล่องเท่านี้ยังหายากขนาดนี้เลยนะขอหดกล่องนิดนึงนะคะทุกคน
มัน
โอเคเดี๋ยวไปหาต่อ
ต้องการ sugar cane ค่ะ ดิฉันต้องการน้ำตาลค่ะ sugar อย่างเดียวน่ะค่ะ
อันนี้สีอะไรอันนี้ออกสีน้ำตาลน้ำตาลเหลืองๆอ่ะเหลืองๆได้อยู่ สมุดสมุดสมุดได้สมุดแล้ว หนังสือหนังสือหนังสือ หลบไปดิ
ตอนนี้ฉันเจอถ่านนะคะ ตอนนี้เยอะมากเลยค่ะ น่าจะมีสีดำนะคะ มันง่ายมากเลยนะคะ
ถ่านไม่มีอะไรเลยนะคะที่เป็นสีดำนะคะเสียใจด้วยนะคะโอเคได้แล้ว
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ งั้นเอาไปเผาของได้ค่ะเหมือนกัน เดี๋ยวดิฉันขุดไปให้นะคะ
ได้ค่ะ มันมีตู้หนังสืออีกไหมได้แค่42อันเองค่ะมีตรงไหนอีกเนี่ยไม่มีแล้วเหรอเฮ้ยมันต้องมีห้องสมุดอีกดิวะ
ขอบคุณมากค่ะ
ห้องสมุด โอ้โห
คุณพี่จะโด้ทุกอย่างในบ้าน
<laughs>
NPC แบบนี้บ่ได้นะคะ
ได้ค่ะจะได้จบไวๆนะคะอันนี้อะไรนี่มันฝรั่งนี่เอามันฝรั่งด้วยอะ
อือ
บีทรูทบีทรูทบีทรูทต้องไปเอาที่ไหนดิบีทรูท เอ้ยนี่ไงได้แล้วได้บีทรูทแล้วนี่
พี่พีคะ แร่เหล็กที่เผาใน เตาเผามีเท่าไรแล้ว
โอเค
อ๋อไม่ได้ดูเตาเผาเลยค่ะกับลงมาขุดเหมืองอยู่ค่ะ
อ้าวคุณก็ขุดดิ่งเหมือนกับดิฉันเหรอคะเนี่ย
โอ้มีคนขุดเหมืองด้วย มีคนขุดดินด้วย
<chuckles>
โอเค แล้วก็บีทรูท
พี่พีอย่าเพิ่ง ยัดเหล็กเข้ากล่องนะ
ใครมีบีทรูทบ้างคะตอนนี้ใครมีบีทรูทบ้างคะ
มีอยู่ 14 อันค่ะ ตอนนี้ดิฉันขุดดิ่งหาแร่อยู่นะคะ
เอาละโอเคงั้นฝากไว้ที่พีพีก่อนละกันนะคะโอเค
ค่ะ
ฝากไว้ก่อนค่ะฉันจะมุ่งหน้า
โหจะบอกว่าของเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลยค่ะตอนนี้
โอ้ โอ้โว้ โว้
ฉันมุ่งหน้าสู่แกนไลน์ค่ะมุ่งหน้าสู่แกนไลน์แต่ว่าเจอ
โอ้
creeper นะคะ creeper เจอ creeper นะคะ creeper
โอ้ ดิอ้อ
ระวังดีๆนะคะ creeper นะ
สีเขียวค่ะสีเขียวสีเขียวค่ะ มาละ เอาแล้วเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าต่อไปหาของกันต่อไปนะคะเอาละค่ะตอนนี้นะคะก็เจอกับดอกไม้สีฟ้าแล้วเดี๋ยวจะเก็บดอกไม้สีฟ้าไปนะคะอู้แล้วก็เจอไอ้นี่ด้วยใบบัวนะคะใบบัวนะคะ ต้องได้เยอะแล้วคราวนี้
ทางฝั่งของดิฉันคือเจอ monster รัวๆเลยค่ะ ดิฉันควรทำอย่างไรดีคะ
อยู่ที่ไหนคะตอนนี้ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนคะคุณลูกค้าอยู่ที่ไหนคะ
อ๋อ ดิฉันอยู่ในเหมืองน่ะค่ะ
ในเหมืองเลยเหรอคะดีใจด้วยนะคะอยู่ในเหมืองเลยนะโอ้
ไม่แปลกหรอกค่ะที่เจอ monster
ใช่ค่ะ
monster รอเรือด้วยนะประเด็นด้วยประเด็น มอนเตอร์
<chuckles>
โอเคค่ะ
มอนเตอร์
มันเลย
มันเดรอมันเดรอนะคะมันเจอเรอนะคะมันเดรอนะคะ
อุ๊ย ใยแมงมุมนี้
เอ้ยสีขาวสีขาวยังไม่มุมสีขาว
เฮ้ยใยแมงมุม เต็มเลยอะ
ใช้สิใช้ดาบใช้ดาบเออดีดี
ที่หนูเจอ โอ้โหโดน skeleton creeper ตบ
ว้าว ตุยตูดเหรอคะ เก็บ เฮ้ยมีคนเลอะอัดใบค่ะทุกคนคะมีคนเลอะอัดใบค่ะ
แย่ค่ะแย่แย่
ทุกคนกลิ่นขึ้นจมูกเลยทุกคนกลิ่นตีขึ้นมาเลยค่ะเนี่ยกลิ่นตีเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ดิฉันกำลังอุทานนะคะว่าเออนะคะ
อ๋อแค่ไม่เชื่อค่ะทุกคนคนดูทุกคนไม่มีใครเชื่อสักคนนะคะ วิ่งไปทางเดิมเพิ่มเติมคือไปทางเดิมเลยก็เราไปไกลกันมากเราก็ต้องใช้วิธีฆ่าตัวตุยนี่แหละว่าสีฟ้าสีฟ้าได้แล้วสีฟ้าอ่ะเก็บก่อนอันนี้คือสีฟ้า ใช่ไหมสีฟ้าสีขาวนะคะสีฟ้าไม่ค่อยจะมีเลย อันนี้คือสีแดงสีแดงสีส้ม
เออ
อันนี้เขียวเหลืองเขียว
ว่าแต่พิธี โดเรืองรอเรือด้วยเหรอคะ
เขียว เขียว อันนี้สีอะไรได้เนี่ยเมล็ดพันธุ์บีทรูทเนี่ยมันออกเป็นเหลืองเหลืองส้มส้มส้มไหม
มันออกน้ำตาลนะคะ
งั้นเอาเป็นอยู่ในโทนเหลืองส้มแล้วกันนะโอเคได้แล้ว
พี่พีได้เหล็กมาเท่าไหร่คะ
เอ้ยอันนี้เนี่ย
ตอนนี้
ขาวพี่ขาว
เท่าที่เผาอยู่ตอนนี้จะ50แล้วครับ
โอเค หัดกี่ช่องดูให้หน่อยเจ๊
อันนึงนะคะไปดูให้ 4 9 10 13ช่องค่ะ
โอเคงั้นเราไปนรกกันเถอะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปนรกกันแล้ว
ไม่ได้ค่ะ
สีเหลืองขาดอีก8ช่องนะคะ ส่วนสีแดงกับสีส้มขาดอีกเพียบเลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ช่องค่ะสีขาวยิ่งหนักเลยสีขาวหนักไปทุกคนไปลุย Let's go Let's go เฮ้ยไม่มีใครตามฉันมาสักคนเลยเหรอเฮ้ยไปเร็ว
แป๊บนึง้
เย ครบแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ววู้โอ้โหมาแล้ว
เหล็กครบแล้ว
มาแล้วโหลด
ยังมีชุดเกราะ
เข้ามาเถอะค่ะ
ภูมิประเทศแล้ว
ไปค่ะเข้าไป
มืด
อ้าว
ข้างใน
มืดตื้อตื้อเลย
เข้าไปไม่ทัน
โอ้โห ขุดดินก่อน
อืมอ่า
เฮ้ยอันนี้สีแดงได้อยู่นะเนี่ยโอเค เก็บกันเก็บกัน
โอ้ my god ลงมาถึงก็เจออะไรเลยวะเนี่ยปลากระโฮเหรอไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงกระตุก
นี่ไงสีขาว
โอ้โอ้
มาเร็ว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  โอ้โห
โอ้นั่นไง นั่นไง
ปากกาโฮใช่ไหม
นั่นไงคอร์ส
หุยหุย
อ๋อเปล่าคอร์ส เดี๋ยวเราต่อบล็อกขึ้นไปเอานะ
อ ย่าเผลอนะอย่าเผลอไปฟาดใครเขานะเข้าใจไหม
อย่าฝืนเพราะว่าเจ้าทูเรน
เพื่อนเล่นนะเขาไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ
เป็นเพื่อนเล่นหนูค่ะ
โอ้โหเพื่อนเล่นเลยนะเฮ้ยเจอเห็ด
<chuckles>
เห็ดเพียบเห็ดเพียบเก็บเห็ดกันโอ้เห็ดเห็ด
อ้าว มันอยู่ที่สูง
ควอดเพียบอยู่ที่พื้นเพียบอยู่ที่พื้นเนี่ยเต็มเลย ขุดไป
ดิฉันมีนามว่าคุณจิตไม่ดี
เลิศ ใช่ นิสัยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออ มอง
<laughs>
มอง
ดิฉัน
คุณควรทำอย่างไรกับคนแบบนี้
ได้แค่นี้ค่ะ
จะล่วงลงไปตุยไหมนะ เฮ้ย
ดิฉันน่าจะฆ่าหันศพเขาตั้งนานแล้วดิฉันแต่ดิฉันไม่ทำ
เฮ้ย เป็นคนไม่ดีไงเพราะว่าคุณมันจิตไม่ดีเดี๋ยวโอ้โหคอร์สเพียบเลยจริง โอ้โห เอาละเอาละเอาละได้คอร์สครบยัง ครบแล้วเอาคอร์สไปเก็บก่อน
เอาไปอัดบล็อกอีกทีหนึ่งมันจะได้แค่16บล็อกเองอะ
งั้น ต้องเอาไปอีกเยอะๆเลย เอาละเราไปนรกกันมาแล้วเราก็จะได้ของมา
พูดคำ
เห็ดเป็นสีอะไรวะเนี่ยไปเก็บเห็ดมาทำไมวะเนี่ย มาดูก่อนโทนขาวอันนี้ก็ขาวได้ ควอตโอ้โหเอามาแล้วด้วยโอ้โห อันนี้ล่ะ นี่อันนี้แดง แดง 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 Nether wart แดง อันนี้เก็บมาโอ้โห โอ้โหเอามาแล้วเอามาอีกเก็บเยอะเก็บเกินโอ้โห ยัง จะครบแล้วจะครบแล้วงั้นเดี๋ยวไปเอาก่อน ไอ้ยาตอนนี้เราก็หาครบแล้วนี่เลยอันแรกเป็นสีเหลืองกับเขียวก็จะมีครบไหมวะ ครบเลยของพื้นฐานแบบพื้นฐานจัดๆเลย
ครบแหละ
แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่สีเขียวนี่นะ เนี่ยอันเนี้ยมันสีเขียวตรงไหนนะ
มันนับเป็นสีเหลือง
ใครมันใส่ไปเนี่ย
ไม่นะมันออกส้มๆ orange นี่มันอยู่ใน orange เดี๋ยวดูสีส้มก่อน เฮ้ยอันนี้ครบอันนี้ครบจริง มันควรสลับกับอันนี้เนี่ยเอาอันนั้นมาใส่แล้วก็เอาอันนี้ไปใส่อันนู้นเนี่ยครบ เห็นไหม ต่อไปสีฟ้ากับสีขาวโอ้โห
บ้าบอ
ป้าบอครบจริง หนังสือก็ขาวนะ ดูกระดาษด้านในเลย <laughs> ได้โอเควันนี้เรากลับบ้านกันเถอะทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้วไปกันแล้วทุกคนไปแล้วนะบ๊ายบายนะเดี๋ยวครั้งหน้าพวกเรา3คนจะ
บ๊ายบาย
ปุ
มาหาสีอะไรกันอีกก็อย่าลืมรอดูกันนะไปแล้วนะไปแล้ว
ย ใช่แล้วใช่แล้ว
นั่งกันให้เหนื่อยมากเลยนะเนี่ยบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะ
ปุยบานาน่า
โอ้ยโอ้โหตายเลยนอนตายเลยโดนตีนอนตายเลย
ไม่ได้ ไม่ได้ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เขาตีกันแล้ว
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGress 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ